มีโตเลย บ่เห็นแม่เลย เขาเอาเบิดอะบอกเลย
<laughs> มีอยู่ปะ
บ่เห็นจักโตเลยโอ้ยได้
ครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราเจอกันช่วงค่ำๆนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะช่วงนี้ก็มาหาอยู่หากินนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณอนนี่เช่นเคยครับนี่ <laughs> วันนี้รับบทเป็นนายพรานล่าแมลงนะครับผม
สูงครับวันนี้
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา หากินอาหารชั้นสูงครับผม <laughs> หากินตามยอดไม้เนาะก็เดี๋ยววันนี้จะมาจับแมงกินูนนะครับ ก็อันนี้ผมเพิ่งไป จับมาเนาะก็มีประมาณ10ตัวนะผมนี่ ก็ช่วงนี้หาอยู่หากินบ่อยนะครับ เพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อข้าวละ นี่
เฮ้ย
โอ้ มีไหม
ไปไก่ได้น่ะ
นี่
มาถูก
วันนี้อุปกรณ์ของเราก็จะมี
โอ้
ไม้นะครับผม <laughs> เมื่อกี้มีแมลงมันบินไปแล้วครับ
โอ้ นี่ไปไก่ได้ปะ
นี่มีไม้แล้วก็ข้างบนนี่จะติดเป็นเหมือน ถุงนะครับผม เป็นถุงพลาสติกแล้วก็ทำเป็น ปากเป็นห่วงเนาะเพื่อที่จะเอาไปครอบให้แมลงตกลงนะผม อันนี้เป็นวิธีการจับนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะว่าเราจะได้หรือเปล่าครับ วันนี้ ผมมองเลย <laughs> ยังไม่ค่อยเห็นเลยนะครับผม นี่วันนี้คือเรามาหากับข้าวตอนเย็นนะครับ ยังไม่ได้กินข้าวเนาะ
มันจะมีไหมเนี่ย
ไปเดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันครับ นี่ครับผม อันนี้คือแมลงที่เราจะหาวันนี้นะครับ <laughs> วันนี้เพิ่งได้แค่2ตัวครับ ไม่รู้จะได้เยอะหรือเปล่า เนี่ยก็จะใส่ไว้ตรงถุงนี้นะครับนี่วิธีการจับเนาะนี่จะทำเป็น เหมือนห่วงครับ เป็นลวดเนาะแล้วก็เอาถุงพลาสติกใส่นะครับ นี่ก็จะครอบใส่ บนกิ่งไม้นะครับผม ต้นที่เรามาหาเนี่ยเป็นต้นแดงนะครับ เป็นต้นแดงที่ ยอดเพิ่งจะ เริ่มแก่เนาะ นี่แต่ว่า ไม่รู้จะมีหรือเปล่าเรานี่ <laughs> เท่าที่ดูก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ
มันเกี่ยว
โอ้นี่เฮ้ยตัวนึงนี่
ฮะ
นั่นนะเห็นปะ
เออ ตั้มๆหรือบ่
กินอะไรนะ
โอ้ยมันขนุนบ่แม่อันนี้ขนุนตัวนี่
บอสสูงไปอีกงานหนึ่งนะเห็นปะเออ
โอ้ยไม้กันนักเกิน
ลงละ
ไม่ค้างอยู่ ไม่ขึ้นอยู่ จะเอาไปทำเป็น เมนู
นี่
ข้าวเย็นในค่ำคืนนี้ครับ
ตัวนี้ ตัวต่ำๆครับผม
ไม่ต้องถึงแมลงมันจะตัวใหญ่ครับผม
นี่
นี่นะครับเท่านิ้วชี้ผม
ส่วนมากมันจะอยู่สูงนะ
ใหญ่มาก นี้ชาวบ้านน่าจะขายกิน
<laughs> ผม ขอเดินดูก่อนนะครับ
ตัวละ1 บาทหรือเปล่าไม่แน่ใจครับผมผมก็ไม่เคยขายนะครับ
โอ้นั่นๆตัวนึง แต่ว่าอยู่สูงจัง
ไม่ครับผมว่าคืนนี้เราจะ พอทำกับข้าวเย็นหรือเปล่า รู้สึกว่าไม่ค่อยมีครับผม
เอ๊ะ
เดินมา
โอ้บินไปแล้วครับ
เลยนะ ไม่มีนะ เดี๋ยวไป เดินดูดีกว่า ตรงนี้ต้องอยู่ที่สวน อันนี้ก็
โอ้มันบินไปแล้วครับโอ้ไม่ทันเมื่อกี้ น่าเสียดาย อันนี้ตัวมันจะใหญ่กว่า
แต่ฝั่งนี้ก็จะ
ตัวที่ผมเคยมาหาเนาะตัวที่ผมเคยมาหามันจะเป็นตัวสีน้ำตาลเนาะตัวนี้จะออกสีแดงๆครับ โอเคเดี๋ยวขอหาก่อนครับผม เดี๋ยวส่องหาตามยอดไม้ครับผม นี่เมื่อกี้ผมก็ <laughs> เดินแล้วก็จับเอานะครับผมนี่ ได้ 3-4 ตัวนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันจะ อยู่ค่อนข้างที่จะสูงครับ นี่นะ แต่ว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่นี่ก็ไม่มั่นใจนะว่า ชาวบ้านมาเอาก่อนหรือว่า มันยังไม่ออกเนาะจุดที่เรามาหาวันนี้ก็เป็นที่สวนป้าคุรานี่เช่นเคยนะครับ นี่ ไม่ค่อยเจอเลย
ขอบคุณที่ค้นหา
ไงไปต่อวะ
โอ้ยนะ
<laughs> ไม่มีเลยครับผมไป เดี๋ยวไปหาต้นอื่นครับ ไปคุณนี่นำหน้าไปก่อนละ ไงได้ปะไอตัวที่มันเพิ่งบินไปเนี่ย
ต้องไปจับเลยนะ
นน เห็นไหม
ตัวที่สองมาเอ้าบินมาแต่ว่า ต้นยูคาลิตัสเนี่ย
โอ้ เมื่อกี้มันบินชนหัวผม ไปไหนละ
บ่ค่อยบินไปหา
อ๋อนี่ไงนี่ <laughs> มันบินลงมาชนหัวผมเลยครับเมื่อกี้
เออ เป็นแมงจีนายคือหลายเลย
ฮะ จิ้งหรีดป่ะ
เออ
เก็บจิ้งหรีดไปคั่วป่ะ
นี่สองตัวนี่ นี่สองตัวนี่
โอ้จิ้งหรีดครับนี่ เห็นไหมฮะตัวดำๆนี่
เดี๋ยวฟัง
<laughs> ไปครับผม ได้มาแล้วก็เดี๋ยว ดูจิ้งหรีดเลยครับ <laughs> เพราะว่าวันนี้เราก็ไม่แน่นอนเนาะเพราะว่า ไอ้ แมงจีนูนที่เราหาบนต้นไม้ไม่รู้มันจะได้เยอะหรือเปล่านะ เดี๋ยวลอง มองหาจิ้งหรีดครับถ้าเกิดว่าได้จิ้งหรีดนี่ก็จะเอาจิ้งหรีดไปกินเนาะนี่ นี่ ครับ ช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับก็ จะเห็นคลิปหาอยู่หากินตามธรรมชาติบ่อยหน่อยเนาะ มีหรือเปล่า คือจริงๆช่วงนี้ในจิ้งหรีดนี่ออกเยอะนะครับ ไป อุ้ยงูครับผมงู นี่ เห็นไหมฮะ งูนะครับ โอ้เลยไปแล้วไปอย่าไปยุ่งกับเขาดีกว่าฮะ นี่อันนี้ก็เป็นต้นกล้าข้าวของป้าคุณนี่ครับผมตอนนี้ก็ อันนี้ก็คือเป็นการ หว่านก่อนนะผมเพราะว่าจุดนี้เนี่ยมันมีน้ำนะครับ ค่อนข้างที่จะชุ่มชื้นแต่ว่าทางบ้านผมเนี่ยไม่มีน้ำนะครับดินยังเป็นผงอยู่เนาะยังไม่สามารถที่จะทำ หว่านกล้าได้นะครับผม นี่อันนี้คือทำก่อนเนาะ ไปเดี๋ยวหาจิ้งหรีดก่อนครับ นี่ผมได้ยินเสียงมันร้องอยู่นะ <laughs> วันนี้คือได้อะไรก็เอาครับผม พอจะหาจริงๆแล้วไม่มีนะครับ โอ้ อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นไปด้วยกันครับว่าจะได้หรือเปล่าเนี่ย นี่ผมเจอจิ้งหรีดแล้วผม นี่ <laughs> โอ้ยกว่าจะเจอหนึ่งตัวครับผม <laughs> มีหรือเปล่านี่ แต่เสียงมันร้องนะมีอยู่นะครับแต่ว่าผมไม่เห็นตัวมันนะ
โอ้ยเลยการนาเขาพูด
นี่ ได้มานิดนึงนะครับผม <laughs> ก็เสริมๆกันนะครับ นี่ จริงๆการหาแมลงเนี่ยผมเคยไปหากับคุณปู่เนาะ ก็ตั้งแต่ช่วงเด็กๆนะครับ ซึ่งตอนนี้คุณปู่ผมก็ เสียชีวิตแล้วนะครับผม หลังจากที่ เข้าเรียนในช่วงของมหาลัยเนาะแล้วก็ ช่วงที่ทำงานประจำนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาหาอยู่หากินแบบนี้ครับผม แต่ว่าตอนนี้คือว่างงานแล้วครับ <laughs> ว่างงานมีเวลาเต็มที่ในการมาหาอยู่หากินนะครับผม ไป โอ้ เฮ้ยอยู่พี่เฮ้ยโอ้ลายแท้ อยู่พี่ลายแท้ปาด 1 2 3 4 5 6 7โอ้มี7ตัวครับอยู่นี่ โอ้เต็มเลยเห็นไหมฮะนี่ โอ้ยมาแล้วครับนี่8โอ้ตั้งเยอะฮะ อันนี้น่าจะเป็นต้นมะกอกหรือเปล่าเฮ้ย โอ้อยู่นี่มีหลายตัวครับ โอ้แต่ว่าโอ้กิ่งนี้ก็มีอยู่ฮะ โน่นด้านบนโอ้ต้นนี้มีเยอะจริงฮะ ไปเดี๋ยวไปดูคุณนี้ฝั่งนั้นก่อนครับ เดี๋ยวต้นเมื่อกี้เดี๋ยวค่อยมาเอานะครับผม เป็นไงหมาน้อยฝั่งนี้
มันบ่ยอมลงเลย
โอ้เมื่อกี้นี่ผมเห็นเนี่ย ตั้งเยอะไอ้ต้นเมื่อกี้อ่ะ อ๋อมันอยู่ในต้นนี่เปล่า
ป้ายังบ่ลงอยู่เลย มันคือกินข้าวกิน
โอ้มีเยอะอยู่ในต้นเนี่ย
ที่บ่ได้เอาไม้ฟาดอย่าง โอ้เขาบ่ลงเลย
มันไม่มีตัวที่มันหล่นลงมาวะ โน่ครับจริงๆมันมีอยู่นะแต่ว่ามันไม่ค่อยลงฮะ
โอเค
บินลงมาแล้ว นี่ครับผม
ขาดมีเจ็บไม่ได้ครับ งูต่อยผมก็ ไม้กับใหญ่เฮครับผมนี่
<laughs>
หยุดขนาดไม้ก็ได้นี่เขาชวนถุนนะ กินแบบ มันกินแบบจิ้มขนาดมันบดลงเลยนะ โอ้
<laughs> นี่ผมนี่คือการหาอาหารชั้นสูงนะผม
กินยากเลย
<laughs>
โอ้ ผมว่าซื้อเถอะครับผมตัวละบาท <laughs> มันเอายากขนาดนี้
นี่ถ้าเขาไปขายในตัวละ1 บาทนะครับ
โอ้กินได้ตัวหนึ่งนะครับ
ก็ขึ้นชื่อว่าของกินธรรมชาตินี่แพงนะครับผม
โอ้ยมันหายากจริงๆเลย มันไม่ได้หายากเลย
โอ้บินลงมาครับนี่
เอาเรื่อง
นี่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 
ไม่บอก
นี่ได้2 ตัวแล้ว
โอ้หวานด้วย
แต่นี่ตัวเล็กนี่ต้นนั้นผมเห็นตัวใหญ่นะ โอ้นี่อันนี้มันเป็นซากแล้ว
มันจะมีรุ่นน้อยรุ่นใหญ่
นี่ผม มันจะมีตัวสีเขียวนะครับนี่เห็นไหมฮะ
เฮ้ยสีเขียวรออีกฤดูนึงเดี๋ยวผมพาไปเอา
เดี๋ยวรออีกสักเดือนหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราจะไปบุกที่ เถียงนาจานเติงครับก็คือที่นั่นเถียงนาจานเติงนี่มีเยอะมากนะครับไอตัวสีเขียวเนี่ย
เสียงมาจะเต็ม ผมไปเอาปีที่แล้วนี่200-300ตัวเอาแป๊บเดียวเลย
เดี๋ยวนี้เราจับสีแดงก่อนเนาะ
โอ้ ลงอยู่บ่
<laughs> เป็นแต่ได้กินอยู่เฮ้ย โอ้มีหลายตัวอยู่ในถุงนะ
เอ้ยคิดเหรอ
มา พอได้กิน ข้าวเย็นนี้ก็พอครับผม
ไม้มันใหญ่เว้ย
ไม้ก็ใหญ่มากนะ
5 เมตรหรือไม้
<laughs> มีหล่นป่ะ เดี๋ยวแป๊บนะเมื่อกี้ผมได้ยินมันหล่น
ลงใส่ ไม่เจ็บ
<laughs> ไม่เจอตัวฮะเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงมันหล่นลงมานะแต่ไม่รู้หล่นตรงไหนฮะ อ่ะไม่เป็นไร
ไม่ได้บอกมึง เหนื่อยคอแล้วกัน
เดี๋ยวเช็คผลงานครับผม
พอคั่วแล้ว
นี่พอได้กินนะครับคือไอ้ตัวนี้มันจะตัวใหญ่กว่าตัวที่เราเคยมาหาครั้งก่อนนะ
พอคั่วแล้วไปไหนของคุณที่เห็นนะ
มาตามผมมาเนี่ย
โอ้คุณเอเบสที่โม้หรือเปล่านะครับผม
<laughs>
เขาเดินมาชวนผมไปเอาต้นที่เขาเห็นนะครับ
มาเดี๋ยว คุณจะได้เห็น ต้นไหนวะอ๋อต้นนี้ต้นนี้
ที่โม้แน่นอนเลยผมว่า
<laughs> มันมีอยู่เดี๋ยวคุณมาดูตรงนี้ก่อน นี่มันไม่ได้สูงนะ นี่ไอ้กิ่งเนี้ย
ต้นมะกอกต้นมะกอกอะไร
นี่คุณมาดูนี่
อ๋อต้นมะกอกน้ำหมดเลย โอ้โหเขาไปได้ที่โม้ครับผม
<laughs> ผมไม่ได้โม้ผมพูดจริงนี่มันตั้งหลายตัวนี่
เดี๋ยวผมจะยื่นกล้องขึ้นไปให้ดูครับผม นี่ครับ โอ้โหนึกว่าคุณเอแบ็คคีโมครับผมนี่
นี่มันหลายตัวมากเลยนะนี่มีเต็มหมดเลยเนี่ย
นี่ กำลังกินแบบอร่อยอร่อยครับผม
ไอ้มันต้นมะกอกหรือเปล่านะ
ต้นมะกอกน้ำ
ต้นมะกอกเนี่ย
มะกอกน้ำหรือเปล่านี่ครับ ป้าขึ้นมาเลย
นู่นด้านบนโอ้ยตั้งเยอะ
ป้าประมาณ10 ตัวครับผมนี่ กำลังกินแซ่บๆอยู่นี่ นี่โอ้โห
โอ้ยนี่บินลงมาแล้วก็มีนี่
ถูกไหม
นี่
ลง2 ตัวแล้วจริงๆ
สองตัวป่ะ ในตัวหนึ่ง
ไม่รู้มันไปไหน โอ้ดูเลย อ๋อ ไม้ผมคือยาวด้วย
นี่ โอ้ตัวใหญ่มากเลยนี่นี่เห็นไหม นี่ตัวนั้นอีกตัวฮะ
นี่มันบินลงมามันจะอยู่ดิ้งนะเห็นไหมมันจะบอกขยับเลย จะบอกใหญ่
โอ้นี่ไงนี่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 
เออนี่
นี่
ต้องตาดีเลยเฮ้ย ต้องให้วัยรุ่นนะมาหา
โอ้ย
มากับพ่อผมเนี่ยพ่อผมเนี่ยไม่ทัน อ่ะคุณแนมมันอยู่นะ
โอเคโอเคได้
ผมจะทำการ โอ้โหไม้อะไร
โอเคเดี๋ยว ผมจะตั้งกล้องไว้นะครับ
ไม้มันยาวโห โอ้ย ไม้มันยาวเงี้ย มา พร้อมพอ โอ้ยไม้มันยาว โอ้เอาตัวนี้สูงกว่าแล้วตัวสูงอ่ะ เฮ้ยมันร่นง่ายยุตัวนี้นะ เฮ้ย ถ้าต้นอันนั้นนะมันร่นยากอะไรนะ มันกินคักกินแน่นะ เออมันร่นยากเลย
หล่นง่ายอยู่
ใส่ลองกิน เฮ้ยสองตัวสองตัวนั่นนะนั่นนะ
มาเดี๋ยวมา ชมผลงานครับวันนี้ <laughs> โอเคมันอยู่ลึกเนาะเดี๋ยวผมจะ ล้วงขึ้นมาให้ดู นี่นะครับผมนี่ตัวใหญ่ๆนะครับ นี่
บ้านพันหมีบอกเลย
<laughs> เดี๋ยวต้องถ่ายรูปไปอ้างพานหมีครับนี่
ไม่มีบ้านพันหมีโอ้ บ้านพันหมีไม่ค่อยมีเลย เพราะว่าเขาต้นไม้มันเขาทำสวนยางหมดแล้วบ้านพันหมี
นี่ครับผม มันนี้ก็ถือว่าพอกินเนาะ
ไม่พอกิน
อันนี้นี่คือถ้าเกิดว่าซื้อเนี่ยตัวละ1 ถึง 2 บาทนะครับตัวนี้
แพงมากเลย
แพงเนาะ นี่ที่เราเอาตรงนี้ก็เป็นต้นมะกอกเฮ้ยเหลือตัวหนึ่งเฮ้ย นี่
อ๋อแพงยางอยู่เลย
<laughs> เป็นต้นมะกอกนะครับแต่ว่าที่เราเอาได้ก็จะไม่ได้สูงเท่าไหร่เนาะจริงๆต้นมะกอกมันสูงมากนะครับแล้วก็ยังมีตัวไอ้เปจิโนนี่ยังอยู่เนาะด้านบนครับ แต่ว่าไม้ที่เราเอาอันนี้ก็มัน ไม่สูงเท่าไหร่ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ
เออไม่ยาวหรอกวะ5 เมตรแล้วนี่ไม้
<laughs> โอ้ยเกินละ5 เมตรนี่
เออมันไม้ก็ตั้งยาว
<laughs> แล้วไม้มันค่อนข้างที่จะหนักเลยเนาะเราก็จะเอาแค่นี้ฮะก็ถือว่าพอกินแล้ววันนี้
ไม้มันใหญ่โพด ไม่รู้จะไปหาไม้ที่ไหน ถ้าเป็นไม้ดิบไม่สินักเลย
ก็ถือว่าได้พอกินครับนี่ ก็เหลือไว้เนาะเดี๋ยววันหลังค่อยมาหาอีกนะครับ
ไว้ให้ชาวบ้านบ้าง
<laughs> โอ้นั่นนะตัวหนึ่งนะ
ฮะยังอยู่อ่ะ
ยังนั่นนะ แต่สูงอยู่นะ ไม้ถึงอยู่แต่คุณจะเอาหรือเปล่า
ยังเหลืออยู่อ่ะ คุณเล็กว่ายังเหลือตัวหนึ่งครับผม
นั่นนะเห็นไหม ตามไฟผมส่องอ่ะ
โอ้สูงแฮง
<laughs>
อ๋อ อยากให้ดูไม้ครับผมหล่นทับคอที่หักนะครับ
ไม้เขาใหญ่ด้วยนะ
ไม้ปลาซอยบักตาลแล้วนี่ ขนุนก็สูงสูง คอแทบเคล็ดนะครับ เมื่ออื่นนี้ปานคอตกหมอนแน่นอนนะ ไม้ใหญ่กว่าอีกคน อ๋อไม่อยู่ในเทงหมดเลย
จริงๆไอ้ต้นมะกอกเนี่ย มันสูงฮะแล้วก็ด้านบนเนี่ยมีไอ้แรงนี่เยอะมากนะครับ แต่ว่าเราก็เอาไม่ได้เนาะ
ไม่ผมไม่อยากเอาชีวิตไปเสี่ยงแค่แมงกินูน มันก็เสี่ยงเกิน
<laughs> เพราะไอ้ต้นมะกอกมันขึ้นยากครับผมเพราะว่ามัน
โอ้มันลึก
ต้นมันเรียบเนาะมันปีนยากอยู่นะครับ
นี่ มันพ่อยนำเลย ไปเอาที่นี่นะ
เอาแค่นี้แหละนะครับพอกินแล้ว
ผมหิวข้าวแล้วตอนนี้อยากเอาเยอะอยู่ แต่หิวข้าวแล้วตอนนี้
ก็เอาแค่พออยู่พอกินนะผมวันนี้ไปก็พอกินแล้วแหละ ไปครับผมหลังจากที่เราหาแมลงเสร็จเนาะ เดี๋ยวจากนี้ก็จะกลับไปที่เถียงนาคุณรันนี่นะครับแล้วก็จะไปทำกับข้าวเนาะตอนนี้ก็ สองทุ่มครึ่งแล้วครับ ไปวันนี้ก็กินข้าวดึกนิดนึงนะผมก็ไม่เป็นไรเนาะ สำหรับท่านที่ถามหาคลิป นอนป่าเนาะช่วงนี้เนาะก็อากาศยังร้อนนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้หลังจากที่ฝนตกเนาะหรือว่าอากาศมันเย็นกว่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะกลับเข้าไปนอนในป่าเนาะช่วงนี้ก็นอนบ้านไปก่อนนะผม ก็ต้องขออภัยเนาะสำหรับท่านที่ถามมาแล้วเรายังไม่ได้มีคลิปนอนป่าให้ดูเนาะช่วงนี้ครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะช่วงนี้ก็หาอยู่หากินก่อนนะครับผม ไปเดี๋ยวตอนนี้ก็กลับไปที่เถียงนาคุณนันนี่ครับ
มาครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงเถียงนาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณเอเบกทำการ เอาปีกของ แมงขนุนออกนะครับผม เดี๋ยวเราจะไป ทอดกรอบกันนะครับทีนี้
ทอดกรอบนะครับวันนี้
นะครับ ก็น่าจะพออยู่พอกินเนาะทีนี้เนาะ
พอ
นี่ เพราะว่าผมจะ ทอดไข่ด้วยนะครับ คุณเอเบกถือไข่มา3ลูกนะครับ น่าจะถือมา5ลูกเนาะเอาของคุณมาอีก2ลูกนะ
<laughs> ไม่ได้ครับผมของผมต้องสงวนไว้ใช้ฮะ
เดี๋ยวผมต้องทอดไข่เจียวด้วยครับผม เพื่อเพิ่มพลังงานเนาะ กินแต่ของไม่มีเลือดมันก็ไม่มีแรงครับผมก็ต้องมีไข่เจียวเพิ่มด้วยนะครับ เมนูนอนนาวันนี้ครับผม
บางคนนี่เขาจะเอาไปใส่ แกงหน่อไม้ก็ได้เหมือนกันนะนี่
เฮ้ยแซ่บเอาไปเกณฑ์ผักหวานกับแซ่บเพื่อกัน
อร่อยนะนี่
ทำได้หลายเมนูนะครับ อันแมงอันนี้นะ
นี่ อาหารชั้นสูงตรงนี้นะ
แต่มันจะหายากนิดนึงนะครับสำหรับ คนที่ไม่รู้นะครับ ว่ามันอยู่ต้นอะไรนะ ก็หากินง่ายๆนะครับ ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวผมมีนัดกับคุณเอแบ็กอีกนะครับ ผมว่าจะชวนคุณเอแบ็ก ไปนอนที่เถียงนาของผมเองนะครับ
เป็นเถียงนาอีกที่หนึ่งนะไม่ใช่ที่นี่นะครับ
เป็นเถียงนาอีกที่หนึ่ง ไม่ใช่เถียงนี้นะครับผมเถียงนี้ผม
อ่า
ทำเป็นบ้านแล้ว แต่ว่าเถียงนั้นก็คือเป็นเถียงนาไว้ พักอยู่อาศัยตอนช่วงไปทำนานะครับ ตรงนั้นวิวดีมากนะครับ บอกเลยว่า น่าจะเกือบเท่าของพานหมี เดี๋ยวรอลุ้นเอาครับพรุ่งนี้ เดี๋ยวผมจะไปทำคลิปกับคุณเอเบก
อ่า
เลยน่าจะลงคลิปมือลืนสิเนาะ เพราะว่าเราไปทำงานไปถ่ายคลิปพรุ่งนี้ก็ต้องลงมือลืนนะครับเพราะว่าคลิปนี้ เราทำวันนี้เราก็ลงพรุ่งนี้ครับผม
ลงพรุ่งนี้
ใช่เราก็ต้องใช้เวลาตัดต่อนะครับ มา เดี๋ยวตอนนี้ กินข้าวก่อนเนาะ
อ่า
<laughs> มาดึกแล้วผมจะ3 ทุ่มแล้วนี่โอ
จะ 3 ทุ่มนะฮะ
้ 4 ทุ่มไม่รู้จะได้กินข้าวไหมครับวันนี้ มาครับผมเมื่อกี้ผมก็ ทอดไข่เจียวเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดู ผลงานนะผม โอ้โห
ได้ประมาณนี้นะครับ
คุณเอเม็กเด็ดตีนออกด้วยครับผมไม่รู้เขาจะพิถีพิถันไปไหนนะครับ ปกติ เขาจะออกแค่ปีกนะครับ แล้วเขาตอนกินเขาก็จะเด็ดตีนออก อันนี้เขาเด็ดไปที่เรียบร้อยนะครับผม
เดี๋ยวเราจะทอดกรอบเนาะ
จะได้
ทอดกรอบแต่ว่า อันนี้เดี๋ยวเราจะคั่วก่อนนะครับ
มีแต่ตัวใหญ่ๆครับผม
อันนอ
น่ากินมากเลย วันนี้
น้ำได้เลย
ใส่คาโนเลยวันนี้รสดีผมหมดนะปรากฏว่า
รสดีหมดนะครับ
<laughs> ผมก็ลืมซื้อมานะครับ เอาใส่คาโนไปเลย
โอเคเดี๋ยวจะคั่วน้ำให้มันสุกก่อนนะครับ เดี๋ยว คั่วน้ำให้มันสุกก่อนเดี๋ยวเราค่อย เอาน้ำมันลงไปเนื้อทอดกรอบนะครับผม
ใช่ จะทำให้มันกรอบนะครับ ตอนนี้ก็รอเวลาครับผมไม่มีอะไรมากนะครับ
เดี๋ยวรอครับผม เดี๋ยวรอติดตามตอนที่ ใกล้สุกแล้ว
เวลาใส่น้ำมันค่อยอีกทีนึงเนาะ รอให้สุกครับผมทีนี้ มาโอเค หลังจากที่แมงขนุนแห้งก็ เติมน้ำมันเนาะ
เติมน้ำมัน
เหมือนรถเลยครับผม <laughs> น้ำมันหมดจะต้องเติมนะครับ นี่ทอดกรอบแมงจีนูน สดๆครับผมเฮ้ยไม่สดสิเนาะตายแล้ว นี่ผม ต้องใส่เกลือนิดนึงเลยเราไม่มีรสดีนะครับ ต้องใส่เกลือสักนิดนึงนะครับ โอ้โห กรอบแน่นอนนะผมไม่ต้องห่วง เพราะว่าเราใช้ฟืนนะครับ
เรื่องนี้มั้ง
เกลือมีไหมนั่นแหละถุง นั่นแหละครัวไม่พร้อมนะครับวันนี้ อุปกรณ์ก็ขาดหายลงเรื่อยๆนะครับ <laughs> นี่โรยเกลือเล็กน้อยนะครับ เพื่อความกลมกล่อม โอ้โหเสียงแบบชุดชาร์จมาก นี่หลังจากที่เราเอาน้ำมันลงเนาะ ตัวของ แมลงมันก็จะพองตัวขึ้นมาครับผมเนี่ยนี่อันนี้คือหลักการนะครับ แต่มันจะเซฟไม่เซฟก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ <laughs> อุปกรณ์ไม่ครบนะครับผม
มันต้องแซ่บแหละเพราะว่าเราหิวข้าวนะผมตอนนี้ก็3 ทุ่มแล้วนะ
3 ทุ่มครึ่งแล้วครับผมตอนนี้ จะ4 ทุ่มแล้วครับข้าวเย็นเรา โอ้โหวันนี้กินข้าวดึกดื่นนะครับ คนอื่นเขานอนกันหมดแล้วเรายังมาทำกับข้าวกินอยู่
เขานอนแล้ว
อันนี้แมลงตัวนี้คือไปหาแต่ตอนกลางวันไม่ได้ครับผมกลางวันมันอยู่ในดินนะครับผมว่าจะชวนคุณไอแบ็กไปขุดอยู่ แต่ว่าขุดนี่จะได้เท่านี้นี่ โอ้โหใช้เวลาไป 2-3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงครับผมเท่านี้นะ
รอกว่าจะขุดเจอนะ
แต่ก็ไม่แน่ครับผม อาจจะขุดทั้งวันก็ได้นะครับเท่านี้ เพราะผมเคยชวนสาวภูพานมาขุดอยู่ ทั้งวันได้ประมาณ20 กว่าตัวนะไม่ขุดยากมากนะครับมันลึก ลึกแล้วก็ถ้าเป็นดินช่วงนี้ดินแข็ง เนี่ยถ้าใครขยันก็มาขุดเอาในช่วงกลางวันนะครับ ถ้าใครขี้เกียจขุดก็ มาหาเหมือนเราเลยเนาะสบายมาหาเหมือนเราเนี่ย ไปแป๊บเดียวแค่รอให้ มันมืดนะครับผม มา เดี๋ยวรอสุกครับผมเดี๋ยวทานข้าวครับทีนี้ อ๋อ
มาครับผมหลังจากที่เราทำกับข้าวเนาะผมก็ได้เอาแมลงที่ได้เนาะไปทอดเนาะคุณอันนี้ก็ทอดไข่ด้วยนะครับผม วันนี้ก็เมนูของเรามีนี่ครับผมพระเอกของเราเนาะที่เราไปหามานะครับ นี่
มันกรอบแห้งอะไรเลย
เป็น แมงจีนูนหรือว่าแมงขนุนเนาะบ้านผมจะเรียกว่าแมงขนุนนะครับอันนี้ก็เป็น หมกหน่อไม้เนาะนี่เป็นอาหารพื้นบ้านนะครับอันนี้ก็เป็นไข่เจียวฝีมือคุณอันนี่นะครับผม
อันนี้แม่ผมทำตอนช่วงเย็นๆแม่ผมว่ากลัวไม่ได้แม่ขนุนก็เลยเอามาให้ใส่ติบข้าวให้มา
<laughs> เป็นอาหารสำรองเนาะ
แม่
นี่ โอเคเดี๋ยวผมขอลองชิมสักตัวหนึ่งนะครับผม
มันกรอบแห้งเลย
เดี๋ยวลองดูนะครับผม
ไปซื้อเอาอยู่แถวการท้าย
อร่อยกว่าซื้ออีก
กรอบเลย
มาผมกินข้าวด้วยกันครับ
ผมชิมเมื่อกี้ตัวหนึ่งกรอบมากครับผม เหมือนแบบซื้อเอาในงานบุญงานบวชประมาณนั้นเฮ้ยงานบวชไม่มีเนาะงานบุญสิ
งานบวชไหม
<laughs> งานบุญแบบงานกาชาดนะครับที่เขาทอดขายกรอบมากนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็เป็น บ้านผมเรียกหมกหน่อไม้นะครับ น่าจะเป็นซุปหน่อไม้บ่อย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแถวไหนเรียกเหมือนกัน บ้านผมเรียกว่าหมกหน่อไม้ครับผมเนี่ย
หมกหน่อไม้
แล้วก็ข้าวเหนียวนะครับก่อนที่ผมจะออกมา หาแมลงเนาะแม่ผมก็นึ่งข้าวเสร็จเรียบร้อยก็เลยเอาหมกหน่อไม้ให้กินครับผม มา โอ้โหนี่ครับ แมลงทอดของคุณในแบ็คนะครับ อันนี้แมงจีนายเนาะที่เราหามาได้เนี่ย
อาหารชั้นสูงโปรตีนสูง
อันนี้อาหารชั้นต่ำเนี่ย <laughs> มันอยู่ในดินนะอันนี้ กรอบมากครับผม ฝีมือเก่งกว่าอันลงป่าวันนั้นนะผมอันลงป่าวันนั้นทอดจนไหม้จนดำปื้อครับ ผมรู้สึกได้มาเลยวันนั้น แม่ต้องแบบนี้ครับผม
เดี๋ยวต้อง ถ่ายรูปโชว์พานหมีแล้ว
ต้องให้ อันมาเลียนแบบในการทอดเนี่ยครับ แมลงมันจะมีความพองตัวขึ้นมามันจะทำให้มันกรอบนะครับผม เสียงดังก๊อบนะครับ ไม่ขมเนาะ
ไม่ขมไม่ขม อร่อย
ปกติแมลงเนี่ยถ้าเราเอามาสดๆมันจะขมนะครับ เพราะว่ามันจะ กินใบไม้ครับผมกินใบไม้เราเอามาเนี่ยมันจะขม
รสชาติก็จะออกมันๆเนาะ
มัน
อร่อย
กรอบดีครับผม แซ่บแฮงกินข้าวเกือบ4 ทุ่มครับผมวันนี้ ทอดไข่ผม ทอดไหมนะครับเนี่ย ไม่ได้ไหมเหรอ กินได้อยู่